ดูละครซีรีส์รายการวาไรตี้ซิตคอมฟรีโหลดได้แล้ววันนี้ที่ App Store และ Google Play อย่าลืมนะครับ สามารถดูผ่านเว็บไซต์ได้ด้วย oneD.net วันอาทิตย์นี้ก็อย่าลืมครับ ออกอากาศตอนแรกฮะสำหรับ The Voice All Star ครับ วันนี้หนึ่งในโค้ชของ The Voice All Star อยู่กับเราแล้ว ต้อนรับพี่ป๊อบปองกูลครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ
โอ้
ต้องเรียกโค้ชหรือเปล่าตอนนี้
โค้ชป๊อป
โค้ชป๊อปสวัสดีโค้ชครับ
สวัสดีครับ
อ๋อดูเป็นคนมีตำแหน่งขึ้นมาเลยทันทีสวัสดีครับ
อ๋อหันหลังเลยเหรออ๋อหันหลังอ่ะกดยังกดยังกดไหมกดไหมอ่ะปล่อยให้
ครับ รอโค้ชกดไง โค้ช
คุณ
หันหลังไปเนาะ
ผมต้องเป็นคนหันหลังไม่ใช่คุณ
ขอบคุณครับโค้ช
อันนี้คือ
คุณเคยดูมาบ้างป่ะฮะ
ดู โค้ชดูว่าจะแก้หรือเปล่า
ดูหลายซีซั่นไง ไม่ดูเยอะพอดูเยอะแล้วสับสน
เออ
อ๋อ
พี่ป๊อปเอางี้ดีกว่าพูดถึงการกลับมาครั้งนี้เพราะว่าเป็นปีที่ครบรอบ10 ปีแล้ว
อืม
แล้วคือ The Voice All Star มันคือการรวมที่เรียกว่าหัวกะทิตั้งแต่1ถึง8เลยอ่ะพี่นี่คือความพิเศษที่คนดูเขาก็ตื่นเต้นแล้วแล้วโค้ชล่ะคะเป็นยังไงบ้างหนักใจหรือตื่นเต้นคะ
ใช่ครับ โอ้โห มีทั้งหมดเลยครับทั้งความหนักใจทั้งความตื่นเต้นเลยเพราะว่าหนึ่งคือคนที่มาเนี่ยหลายๆคนนะคือเพื่อนศิลปินเราแล้ว
อืม
ที่เราเจอตามงานเวทีคอนเสิร์ตเจอตามอะไรแล้วอ่ะ
ฮะ
ตัวตาย
บางทีเราหันไปบางทีเราเกรงใจแบบเฮ้ยมาอยู่กับผมเออ เคยเจอกันในคอนเสิร์ตนั้นไงเราเคยเล่นคอนเสิร์ตด้วยกันแล้วไง
<laughs> เออ
มาเดี๋ยวผมเดี๋ยวเราไปทำด้วยกันแต่เราฟังก์ชันเราอ่ะเราก็จะแบบ โอ้โหแล้วเราจะไปโค้ชเขาจะโค้ชยังไงวะในความรู้สึกเราตอนเราเจอเด็กเรายังแบบโอเคโค้ชแบบเด็กแบบเฮ้ยมาพี่มีประสบการณ์ในวงการบันเทิงแต่อันเนี้ยมันใช้ไม่ได้ใน
ฮะ
ซีซั่นนี้แล้ว
อืม
เพราะทุกคนที่ผ่านมาแทบจะมีประสบการณ์ในวงการบันเทิงหมดเลยแต่ความสนุกผมว่า
เป็นศิลปินกันแล้วอ่ะ
ใช่แต่ความสนุกผมเชื่อว่าคนดูสนุกแน่นอนคือเราเหมือนได้มีโอกาสเอาแบบระดับมืออาชีพระดับคนที่ เป็นแล้วเก่งแล้ว ใน blind audition เนี่ยเป็น blind audition ที่โอ้โหเพลงแต่ละเพลงที่เขาคัดสรรมา
โอ้พีกอ่ะ
peak peak โคตร
อ๋อคือ
และความหนักใจที่เกิดครับ
ค่ะความหนักใจยังไงอีกพี่
ความหนักใจที่เกิดขึ้นนี่จริงๆแล้วผมเนี่ยมา2ซีซั่นใช่ไหมผมอยู่มา 2ซีซั่นเนี่ย
ค่ะ
จริงๆแล้วเด็กเด็กเก่าของผมจะมาเนี่ยมันจะไม่ได้เยอะเท่าพี่ๆเขาแล้วพี่โจ้เนี่ยอยู่8ซีซั่นมาแล้วอ่ะพี่ก้องคืออยู่ครบ8ซีซั่นพี่คิมก็อยู่มา6ซีซั่น
ครับ
ค่ะ
เพราะนั้นเวลาเขามาเจอทีมเก่าเนี่ยโอ้โหเป็นอะไรที่แบบ ปวดใจ
เหมือนญาติพี่น้องเจอกันเนาะ
ที่บาง มีความลึกซึ้งที่เจอกันใช่ไหมสองคือหันมาแล้ว เอ๊ะถ้าเขาไม่เลือกเราทำไงวะ
เออ
อ๋อ
เฮิร์ตเหมือนกัน
อืม
กับมาเจอทีมเก่าแล้วเราไม่ได้หันมาอย่างเงี้ย
ค่ะ
โอ้
มันก็จะมีความรู้สึกที่แตกต่างกันไป
มันเป็นเรื่องของความรู้สึกล้วนๆเลยอ่ะ
น้ำตามาจากงานนี้
อืม
หรอ
น้ำตามากันเต็มไปหมดผมไม่เคยเห็นพี่โจ้นะพี่โค้ชโจ้เนี่ย
ใช่
เขาจะต้องแบบมานั่งแบบกุมขมับแบบ ไม่หนุกแล้ววะ <laughs> บอกเงี้ยไม่หนุกแล้ววะ
หรอ
คนที่เราเคยเลือกเคยอยู่ในทีมเราไง
แล้วบางทีไม่ได้เลือกเขา
แล้วมารอบเนี้ย
ไม่แล้วคืออันเนี้ยเราฟัง
มันแบบ
หนักใจสุดคือ
ความหนักใจในฝั่งของโค้ชนะแต่ทีเนี้ยเมื่อกี้พอพี่ป๊อปเล่าปั๊บอะเราไปคิดถึงฝั่งคนที่เขามาเข้าประกวดอะ
ใช่
ว่าความรู้สึกเขาอะ
พี่ทำไมพี่เขาไม่หันกลับมาหาเราอีกครั้งนึงอ่ะ
หรือบางคนทำงานด้วยกันแล้วแต่ไม่ได้ถูกเลือกอย่างเงี้ยมีบ้างไหมพี่ป๊อป่
ใช มีครับบางคนก็จงใจที่จะไม่เลือกนะ
อ้าว
บางคนก็จงใจที่แบบ อย่างบางคนสำหรับของผมเนี่ยผมก็แบบ
อย่าบอกชื่อนะอย่าบอกชื่อนะ
เราโค้ชมาหมดแล้วอ่ะ ไม่ระบุไม่รู้ อย่างบางคนเนี่ยเราโค้ชไปจนหมดแล้วอ่ะเราทำกับเขาไปทุกๆรอบแล้วจนเรารู้สึกว่า เฮ้ย อยากให้เขาไปลองทำกับคนอื่นเพื่อจะได้เจอหนทางใหม่ๆ
ไปหาอาวุธใหม่ไปหาอาวุธใหม่เพิ่ม
เราก็ จะบอกหันมาแบบเอ้ย respect นะชอบเหมือนเดิมแต่ว่าอยากให้มีทางใหม่ในการได้เลือกซึ่งมันก็จะมีเวแบบนี้เกิดขึ้นสำหรับหลายๆคนที่เกิดเห็นกันขึ้นมานะใน
อืม ฮะ ครับ
The Voice ซีซั่นนี้ครับ
ด้วยความที่มันเป็น All Star เนี่ยมันคัดแต่ตัวแบบเด็ดๆของ 1-8 ซีซั่น
อืม
เชื่อว่าพี่ป๊อปเองเนี่ยก็มีติดตามทุกๆซีซั่นแล้วก็มีเสียงที่ตัวเองต้องการอยู่แล้ว
ครับ
มีแบบว่า
ครับ
เลือกไว้ก่อนเลยไหมว่าเสียงเนี้ยฉันอยากได้เอามาร่วมทีมเนี่ย
เออมีไหมว่าแบบคิดไว้ในหัวเลยว่าถ้าคนนี้มาเราเอาแน่อย่างเงี้ย
ไอซีซั่น4คนนั้นน่ะที่มันร้องอย่างเงี้
ชอบ
อะไรอย่างเงี้ย
ยอะไรเงี้ยจำแบบจำเลยอ่ะ
โอ้โหมีเยอะมากครับมีคนที่เราติดตามเป็นแบบเป็นแฟนคลับเขามาเลยก็มีแบบเป็นคนที่แบบโอ้โหชอบเสียงนี้มากมีคนที่ตอนที่เขาเป็น
โอ้
The Voice ในซีซั่นของเขาอ่ะผมเคยโทรไป จีบว่าเอ้ย มาอยู่ค่ายเดียวกันไหม
เอ้ย
มาอยู่ White Music ไหม
โอ้
The Voice All Star มันคือการ Reunion
และใน ครั้งนี้เรามาเจอตัวจริงๆเขาอะแล้วเราแบบ
ชุดใหญ่
เราหันไปแล้วอะต้องไปลุ้นว่าเขาเลือกเราหรือเปล่า
ฮะ
เคยเห็น Gladiator ป่ะสู้จนตัวตาย
เพราะว่าถ้าเลือกนะจะมีโอกาสได้
คาสนามรบ
ร้องเพลงกับโค้ชอย่างแน่นอน featuring กันอย่างนี้
ใช่นี่คือถามแค่โค้ชคนเดียวนะอีก3คนก็เชื่อว่าเขาหนักใจเหมือนพี่ใช่ไหม รู้สึกเหมือนกันเลยไหม
ใช่ครับ แต่ที่เขาหนักใจที่สุดก็คือต้องมาต่อสู้กับโค้ชป๊อปที่แบบโอ้เก่งกาจอรหันต์อะไรไม่รู้ก็ได้
โอ้ย โอ้ย โอ้
อ๋อ เขาจะหนักใจเนาะ
เขารู้สึกเอ้ยพี่ป๊อปเดี๋ยวนี้พี่ป๊อปมันสุดยอดเลยอ่ะ แล้วพี่โค้ชทั้ง3คนจะทำยังไงดีนะ
เอาตายแล้วนั่นนะพี่ก้องเลยนะล่ะนั่นพี่คิมด้วยนะพี่โจอีก
อ๋อ นี่ อยู่นอกรายการแล้วค่ะพี่ไม่ต้องบัฟกันก็ได้
อ๋อ
<laughs> เอาฝากหน่อย
พอดีเราได้มีโอกาส เรามีพื้นที่สื่อไงเราใช้โอกาสขิงซะหน่อย
อ๋อ อ่ะงั้นใช้พื้นที่สื่อตรงนี้เลยพี่วันอาทิตย์นี้ออกอากาศตอนแรกเลย
โอ้โหอันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่ติดตาม The Voice มาถึงตอนนี้10 ปีแล้ว แล้วก็ปีนี้ปีที่10อ่ะของดีของเด็ดมาแน่นอน แล้วก็เป็น The Voice All Stars ซึ่งผมบอกเลยนี่คือกำไรของคนดูครับ แต่เป็นความหนักใจของโค้ชทั้ง4 ทุกคนเนี่ยหลังจากที่แบบ พักเบรกอ่ะเข้ามาในห้องนี่คือหน้าอย่างเงี้ยทุกคนเลยอ่ะเพราะว่า ปกติรอบ blind audition จะเป็นรอบแห่งความสุขของโค้ชแต่ว่าอันนี้รอบ blind audition มันเต็มไปด้วยอารมณ์ถึงความคิดถึงความถวิลหาแล้วก็ความโอ๊ยทำไมไม่หันวะทำไม
อืม
ความเจ็บปวดดันมาในรอบนี้แล้วเพราะนั้นติดตามกันได้เลยครับ
อืม
ครับนี่แล้ววันนี้มาทั้งทีไม่ได้คุยแค่รายการนี้นะคะเขายังมีคอนเสิร์ตใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยพี่จัดคอนเสิร์ตอะไรอ่ะที่สู้กันด้วยต้องมีศักดิ์ศรีแต่สุดท้ายไม่มีศักดิ์ศรีนี่คืออะไรคะ
ฮะ ฮะ เออ เออเออยังไงฮะ
อ๋อ ก็เป็นคอนเสิร์ตปกติของผมเพราะว่าส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยมีศักดิ์ศรีอะไรกันอยู่แล้ว
<laughs> โอ้แล้วเรามากับคู่ที่แบบถูกตัวด้วยอ่ะเออ
นี่ผมจะให้คุณดูว่าเนี่ยผมซ้อมคอนเสิร์ตอยู่นะเนี่ย
เออจริงวะเนี่ย
อุ๊ย
ตันไฟตันนะเนี่ย
โอ
อุ๊ยจริงด้วยสวัสดีทุก
นี่คือ้ด้านในเนี่ย
หุย
คนค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> เขาไม่ได้ยินเขาไม่
โอ๊ต
เห็นคุณโอ๊ตปราโมทย์อยู่
ได้ยิน
โอ๊ต
โน่นเนี่ย
อ๋อพี่โอ๊ตอยู่ข้างหลัง
เออเออเออ
โอ้โหสุดยอด
ผมจะบอกว่านี่มาซ้อมคอนเสิร์ตแล้วนี่ตอนนี้คือซ้อมคอนเสิร์ตอยู่
หวยกูสีมาก
ชื่อคอนเสิร์ตคือ
แล้วซึ่งคอน เสิร์ตครับคอนเสิร์ตคือตันไฟตันครับ
ตันไฟตัน
ครับ ตันไฟตันวาไรตี้คอนเสิร์ต
แล้ว ใช่แล้วก็สนุกสนานเลย
นี่แหละผลของการขยับเยอะไปหน่อยนะคะ
ตอนนี้คือ
<laughs>
เป็นแบบคือมันเป็น มันค้างเหรอฮัลโหล
ใช่มันกระตุกนิดนึง
ใช่ได้ได้แล้วได้แล้ว
ฮัลโหล อ๋อเหรอโอเค ก็นั่นแหละครับเป็นโชว์วาไรตี้คอนเสิร์ตเลยแล้วก็จัดโชว์อย่างเต็มที่จัด ศิลปินแขกรับเชิญตอนนี้เปิดแขกรับเชิญครบแล้วนะครับก็ไปติดตามหาซื้อบัตรกันได้ครับ
ครับผมตันไฟตันวาไรตี้คอนเสิร์ตเนาะคุณผู้ชมก็คือจัดขึ้น2รอบเสาร์ที่6สิงหาแล้วก็อาทิตย์ที่7สิงหาที่
อืม ครับ
Impact Arena ซื้อบัตรที่แอป The Concert
ใช่นะฮะหรือเว็บไซต์ก็ได้นะครับ
ถูกต้อง
theconcert.com นั่นเองครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ที่สำคัญพี่ป๊อปปล่อยเพลงใหม่ออกมาเมื่อวานด้วยใช่ไหม
ใช่ครับชื่อเพลงสลักจิตจ้า
เพลงนี้ร้องกับใครด้วยคะ
ร้องกับคุณไดเดอฟินนะครับกลับมา เจออีกครั้งหนึ่งหลังจากไม่รู้จักไม่รู้จักเธอตอนนี้15ปีแล้ว
อุ๊ยจริงด้วย
นี่คือฉลองครบ15ปี
อุ๊ย เขาเคยร้องด้วยกันเนาะ
ลงตัวใช่ นะครับเอาให้ป๊อปฝากเพลงใหม่ล่าสุดหน่อยครับสลักจิตครับ
ครับก็ฝากด้วยนะครับเพิ่งปล่อยไปเมื่อวานตอนประมาณ 6 โมงเย็นนะตอนนี้ก็เข้า
ครับ
YouTube ก็ search เจอเลยนะครับหรือเข้าไปตรง แต่บอกว่าเข้าไปตรงมาแรงก็เจอแล้วนะจ๊ะ
<laughs> เออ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 
<laughs> พี่ติดต่อการตลาดด้วยนะวันนี้มาโปรโมทหลายงานเลย
เออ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 
ก็รู้สึกเหมือนกันว่าแบบเอ้ยคุ้มดีคุ้มค่าเน็ตเลย
เอาฝากอะไรต่ออีกอะฝากท้องด้วยเลยแม่
ฝากท้องไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเข้าไปกินข้าวที่ช่องวัน
พอแล้ว
โอเค
เออ
ฮะ
แต่อย่าลืม The Voice นะ
ขอบคุณมากนะครับ
อย่าลืม The Voice อันนี้ที่สำคัญวันอาทิตย์นี้แล้ว นะคะ
นี่เลย The Voice
6 โมงเย็นใช่6 โมงเย็นวันอาทิตย์นะคะคุณผู้ชมค่ะ The Voice All Star วันนี้ขอบคุณพี่ป๊อบปองกูลนะคะ
ขอบคุณครับพี่ป๊อปครับ
สวัสดีคร
ขอบคุณคร
สวัสดี
ับ
ับ
ครับ